นี่คืออีกหนึ่งร้านตำนานบุฟเฟ่สุกี้ยากี้ญี่ปุ่นและชาบูเจ้าแรกในไทย วันนี้พาทุกคนมากินบุฟเฟ่ที่ใช้วัตถุดิบนำเข้าเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นแท้ๆ กับร้าน Akiyoshi ที่เปิดให้บริการมากว่า 29 ปี บุฟเฟ่ของที่ร้านเนี่ยก็มี 2 ราคาเราเลือกแบบ deluxe บุฟเฟ่และไม่รอช้าขอเปิดความอร่อยกันด้วยข้าวหน้าเนื้อวากิวมินิซูชิเนื้อวากิวชิ้นโตๆหรือจะเป็นซูชิแซลมอนที่ burn ไฟมาหอมๆมาพร้อมด้วยยำสาหร่ายปูอัดซาซิมิและแคลิฟอร์เนียโรลและขอยกให้เป็นพระเอกของเราเลยกับสุกี้ยากี้ซุปน้ำดำเข้มข้นที่จะมีขั้นตอนการกินเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยขั้นตอนนี้จะมีพี่ๆพนักงานคอยจัดแจงไว้ให้เราเสร็จสรรพด้วยการผัดหอมต่างๆ ลงเนื้อลายสวยๆ เติมน้ำซุปพอขลุกขลิกทำให้ได้ความอร่อยนุ่มละมุนลิ้น ปิดท้ายด้วยการจุ่มไข่ดิบออร์แกนิกที่จะทำให้ได้รสชาติของเนื้อและความนัวของไข่เนี่ยเน้นๆเต็มๆคำเนื้อของที่ร้านเนี่ยก็มีทั้งเนื้อวากิวเนื้อคารูบิเนื้อซูพิเลียและเนื้อคาตะโรสึยังมีซีฟู้ดอย่างกุ้งแม่น้ำหอยนิวซีแลนด์และปลาหมึกที่สั่งกันได้ไม่อั้นพิเศษไปกว่านั้นเพิ่มเงินเพียง 99 บาทมีหอยเชลล์ฮอกไกโดที่อวบ